ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนชุมชน บ้านพบพระนะครับตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ช่วงเปิดเทอมวันแรกนะครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับ
แม้กระทั่งในห้องเรียนในแต่ละห้องนะก็จะมีการจัดโต๊ะนะครับเว้นระยะห่างให้นักเรียนนะครับ โรงอาหารก็เว้นระยะห่างให้นักเรียนนะครับเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านและก็ลูกศิษย์ของพวกเรานะครับทางโรงเรียนก็เตรียมมาตรการ หลายอย่างนะครับเพื่อป้องกันโควิดนะครับ สำหรับนักเรียนท่านไหนนะครับที่รู้ตัวเองว่าไม่ค่อยสบาย มีอาการปวดเนื้อปวดตัวนะครับมีไข้เจ็บคอ มีน้ำมูกนะครับรบกวนแจ้งคุณครูประจำชั้นหรือคุณครูท่านใดก็ได้ในโรงเรียนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่า จะเป็นอะไรไม่เป็นนะครับนักเรียน ไม่ต้องกลัวนะครับรบกวนแจ้งด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยสบายนะครับ กิจการทำงานไหนสะอาดแล้วนะครับให้นักเรียนกลับห้องเรียนของตัวเองนะครับก่อนกลับห้องเรียนให้ล้างมือ ด้วยสบู่ที่เตรียมไว้นะครับให้เรียบร้อยล้างมือให้สะอาดนะครับแล้วในห้องก็จะมีแอลกอฮอล์นะครับคอยบริการพวกเราแอลกอฮอล์นี่ก็เช็ดพอประมาณนะครับไม่ต้องให้เช็ดจน ทั่วตัวนะครับเอาแค่มือนะครับ มือหลังมือ สำหรับป .6 นะครับคุณครูปาดฝากประกาศนะครับป .6/2 ถึงป .6/4 ให้นำไม้กวาดและไม้ถูที่ห้องของตัวเองกวาดและถูใต้อาคาร4ชั้นนะครับป .6/2 ถึงป .6/4 นะครับนำไม้กวาดและไม้ถูที่ห้องของตัวเองนะครับกวาดและถูใต้ถุนอาคาร4ชั้นนะครับฝากประกาศจากครูปัดนะครับให้นักเรียนปฏิบัตินะครับช่วยกันทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วนะครับให้ล้างมือได้เลยนะครับและกลับห้องเรียนของตัวเองนะครับประถมไม่ต้องเข้าแถวนะครับ นักเรียนท่านใดนะครับทำเงินหายนะครับมีคนเก็บได้นะครับตอนนี้อยู่ที่คุณครูนะครับเป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่งนะครับใครทำหายสองมือล้วงกระเป๋านะครับถ้าใครหายสองเท้าเดินมารับที่คุณครูนะครับ เป็นจำนวนเงินซื้อของกินได้นะครับไม่ต้องอายนะครับมารับที่คุณครูได้เลยเงินเราเองนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของไม่ต้องมารับนะครับ ถ้าไม่มีคนมารับคุณครูจะมอบไว้ให้เป็นกองทุนของโรงเรียนนะครับใครหายมารับได้เลย ตอนนี้พี่ประธานนะครับเดินไปตรวจกับพี่ธีรชัยบอกว่าขยะไม่ค่อยมีละมีแต่เศษใบไม้ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปอนุโลมกันไปนะครับขอให้ไม่มีขยะก่อนนะครับบางอาคารก็สะอาดเรียบร้อยดีมาก สำหรับพี่มัธยมนะครับน้องป .6 เก่าที่จะขึ้นม .1 นะครับหรือม .1 ปัจจุบันให้มาเข้าแถวที่หน้าโดมนะครับในโดมในเวลานี้เลย เว้นระยะห่างหนึ่งช่วงแขนนะครับหนึ่งช่วงแขน ไม่ต้อง ครูจะมอบให้วิ่ง2 คนนะครับไปจัดแถวน้องนะครับนั่งรอเลย มาเลยนะครับพี่ป.6 ครบสุดแล้วอะไรไม่ใช่พี่ป.6 พี่ม.1 ปัจจุบัน มานั่งเว้นระยะห่าง1ช่วงแขนนะครับนักเรียน สำหรับเด็กประถมที่มาถึงแล้วก็นั่งในห้องก่อนเพราะว่าคุณครูแต่ละท่านยังปฏิบัติหน้าที่ยังไม่เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นนั่งรออยู่ในห้องเอาหนังสือขึ้นมาอ่านเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาฝึกทำนะครับสำหรับน้องประถมรอก่อนนะครับถ้าไปรออยู่ในห้องล้างมือให้เรียบร้อยสวมหน้ากากให้ เรียบร้อยนะครับ เวลาหายใจไม่ค่อยออกก็ดึงหน้ากากนิดนึงหายใจคล่องแล้วก็ เอาใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านทุกคน สำหรับม.1 นะครับถ้าคุณครูเดินไปถึงในโดมนะครับต้องจัดแถวเรียบร้อยแล้วนะครับน้องม.1 นะครับ ถ้าคุณครูเดินไปในโดมต้องจัดแถวเรียบร้อยแล้วนะครับม.1 หรือมอยู่ที่สนามเปตองนะครับถ้าครูเดินไปจัดเองนะครับ มันจะลำบากหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นรีบจัดก่อนที่ครูจะไปเดินไปดูนะครับให้เวลาอีก5 นาทีในการเข้าแถวนะครับน้องม.1 ห่าง1ช่วงแขนนะครับ สำหรับน้องประถมนะครับถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เก็บกวาดห้องให้คุณครู อ่านหนังสื ทำแบบฝึกหัดรอนะครับ อย่างที่คุณครูบอกนะครับ เอาถังขยะไปทิ้งให้คุณครูล้างถังให้หน่อยนึงก็ได้นะครับ แสดงความมีน้ำใจนะครับ นี่น่ารักเอาขยะไปทิ้งเยี่ยมมากอย่าลืมล้างมือนะครับ ดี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  ครูสังเกต